มาเด้อจ้า กินตำบักหุ่ง ใส่เส้นบักหุ่งเข้าไป ใส่หลายบ่ บ่ต้องใส่หมดดอก เดี๋ยวมันกินบ่หมด ใส่พอเอาเหยาะ ใส่พอนิดเดียวก็พอจ้า พอกินแต่ของแซ่บๆ แหม มาเด้อ มาเด้อ คุณเพื่อนๆ ทุกคนมากินนำกัน วันนี้ขอเสนอตำบักหุ่งนะคะ ตำส้มตำ ชิมกัน พอได้อยู่จ้ะ พอได้อยู่ พอได้แซ่บอยู่ มาเด้อ มาเด้อ จั่งซี้ล่ะ โจโซ ข้าวเหนียวจ้ะ ต้มไข่ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ทีแรกต้มไข่มีสองหน่วย ข้อยนั่งกินเล่น ข้อยก็เลย เออ มักตำบักหุ่งเนาะ จักหน่อยเถอะ เอาหั่น มันบ่ได้เหลือหน่วยเดียว ว่าจะกินแต่ต้มไข่แค่นั้นก็พอ มันก็อดคิดถึงตำบักหุ่งบ่ได้ ก็เลยต้องได้มาขูดจ้า มาเด้อจ้า มักตำบักหุ่งคือข่อยบ่ แซ่บๆ จวดๆ